สวัสดีครับ อาจารย์ต้อมนิรันดร์รัตน์มหาสารคาม วันนี้สถาบันสอนออกแบบทรงผมอาจารย์ต้อมอาจารย์ท็อปนิรันดร์รัตน์มหาสารคาม เปิดสอนหลักสูตรเกล้าผมมืออาชีพสำหรับผู้ที่สนใจอยากเป็นช่างเกล้าผมมืออาชีพ มาเรียนได้ที่สถาบันสอนออกแบบทรงผมอาจารย์ต้อมอาจารย์ท็อปนิรันดร์รัตน์มหาสารคาม เราสอนให้ตั้งแต่พื้นฐาน จนถึงระดับมืออาชีพ สอนตั้งแต่พื้นฐานการเกล้าผม การเตรียมผม หลักการยีผม การติดกิ๊บ การแก้ไขรูปกะโหลกศีรษะ การออกแบบทรงผม เกล้า Hair by Night เกล้าราตรี เกล้าเจ้าสาว เกล้าสำหรับการแข่งขัน สอนโดยอาจารย์ต้อม และอาจารย์ท็อป แชมป์ผมเกล้าถ้วยพระราชทาน สอนทุกทรงทุกรูปแบบ ท่านสามารถเลือกทรงได้ สามารถเลือกแบบได้ มีหลักสูตรระยะสั้น 3 วัน 5 วัน และเต็มหลักสูตร 2 สัปดาห์ ท่านจะเรียนเกล้าผมเจ้าสาว เกล้าผมนางงาม สามารถเลือกวันและเวลาเรียนได้ สนใจสมัครเรียนได้ที่สถาบันสอนออกแบบทรงผมอาจารย์ต้อมอาจารย์ท็อปนิรันดร์รัตน์มหาสารคาม หลังห้างเสริมไทยพลาซ่า ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งมหาสารคาม 0828417111